นี่ครับไม้ไม้แบบนี้ผมคิดว่าสิมีโตครับ นี่ครับ <laughs> กินเทละสองเลยครับ โอ้สุดยอดครับ หลังนี้ยมอยู่ครับว่า อาจจะติดแล้วแหละ ติดบ่ ดึงเงียบเงียบเงียบอยู่เลย ติดอยู่ครับผม ตัวน้อยเนาะ โอ้ย รุ่นน้อยครับ น้อยดิ เก็บไปครับ น่าจะติดแล้วครับ กอเบ็ดปรากฏ อ้าว นี่ครับ กินมันหมูครับ อีกตัวครับสวยๆอีกตัว สามสี่ตัวแล้วครับ เอาเอาเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อยู่ปะ โอ้ยอยู่ปะล่ะ โอ้บ่ถึก อืมบ่ถึก <laughs> บ่ติดหลุดครับ อ๋อหลังนี้เอาแล้วหลังนี้เอาแล้ว อยู่ปะ บ่อยู่ปะ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้ตัวสวยครับตัวสวย ไอ้โอ้ สวยเลยครับตัวนี้ โอ้ เกือบซ้ำฝ่ามือครับ สวยเลย อีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ครับ พี่น้องครับนี่ครับ เบิ่งครับ <laughs> บ่ขาดครับ อู้ ตีปลากดครับผมได้กระสูบใหญ่ครับอู้ บอกใหญ่เลยครับนี่ครับ สุดๆเลยครับนี่ เบ็ดดวงน้อยๆเองเด้ครับนี่ ตีปลากดเนาะโฉบเหยื่อ เสร็จเลยครับอู้ อย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ ครับผมเดี๋ยว เราเก็บผักกระโดนไปแล้วนะครับ กำลังหยอดงามเลยครับ ผักกระโดน <coughs> เก็บลาบปลากระแสบครับ ย่างปลากระแสบเพื่อน เจียวปลาแดก หลายอยู่ครับ นี่ครับ สรุปแต้มครับผม พ่อแล้วครับพ่อลาบพ่อก้อยแล้ว นี่ครับ นี่ปลาสูตรใหญ่ตัวนี้โอ้เป็นโลแล้วครับตัวนี้ โลกว่า ปลาขาวครับเนี่ย ขาวอีแป้ง ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ประมาณเจ็ดแปดตัวเนาะเอา โอเคครับเข้าบ้านครับผม นี่ครับ แล้วก็ได้ผักกระโดนครับ <laughs> ยอดงามๆเลยครับ ย้ายไม้มาอีกหม้องนึงก็บ่กินเลยครับ อยู่หม้องหันกินดีๆครับแต่ว่า มันอาจจะมีสำนันเนาะปลา กิน ตีแป๊บเดียวก็กินครับ เราก็สิเบิดแล้วแหละบ่กินแล้วนะครับย้ายไม้มาหม้องใหม่ก็ เงียบเลยครับ จะกลับแล้วครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ